พระก็สามสิบกว่านั่น พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีมากมีน้อยชุ่มเย็นไปตามลำดับลำดานะ ไม่เหมือนพระโกโลโกโสขวางบ้านขวางเมือง ขวางชาติขวางศาสนา ขวางหัวใจโลก พระสมัยเดี๋ยวนี้เริ่มเป็นภัยต่อ ชาติต่อศาสนาให้เห็นประจักษ์ในเมืองไทยของเราแล้ว พระประเภทนั้นเป็นพระที่ไม่ควรอยู่ ใน วงพุทธศาสนาซึ่งสอนให้มีความสงบร่มเย็นภายใน แล้วแจกจ่ายความสงบร่มเย็นจากภายในที่ตนปฏิบัติได้มากน้อยเพียงไร แก่ประชาชนญาติโยมโลกทั่วๆไป ย่อมได้รับความร่มเย็นเป็นสุข พระไปที่ไหนมีความยิ้มแย้มแจ่มใส ชื่นตาชื่นใจกราบไหว้บูชา ไม่มีวันจืดจาง คือธรรม เขาเห็นพระก็เท่ากับเขาเห็นธรรม ได้ยินเสียงพระก็คือได้ยินเสียงอัดเสียงธรรม กราบไหว้บูชาพระก็คือกราบไหว้ธรรม ระลึกถึงพระเมื่อไรก็เท่ากับระลึกถึงพระ ก็ถึง ถึงธรรมเมื่อนั้นเมื่อนั้นนี่แหละพระกับธรรมใกล้ใกล้ชิดติดพันอยู่ด้วยกัน คือพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่นิยมนิกายใดๆอันนั้นเป็นชื่อเป็นนาม ให้กิเลสหลอกลวงโลกต้มตุ๋นคนให้แยกเป็นฝักเป็นฝ่าย แตกเล่ากันไปต่างหากนะ ถ้าพระของพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วไม่ว่านิกายใด เป็นศากยบุตร ลูกพระพุทธเจ้าด้วยกันทั้งนั้นมองเห็นหน้ากันยิ้มแย้มแจ่มใส ด้วยอรรถด้วยธรรมมีความเคารพ ตายใจต่อกันทันทีสนิทสนมกัน ประหนึ่งว่าพ่อแม่ เดียวกันนั่นนั่นแหละ แต่พ่อแม่กับลูกยังมีทะเลาะกันบ้างนะลูกหลายคน ก็มีทะเลาะกันบ้าง ส่วนลูกศิษย์ตถาคตนี้ปฏิบัติตนตามหลักธรรมหลักวินัยแล้ว มีกี่องค์กี่ร้อยกี่พันสนิทสนมกันหมดนี่คือธรรมเป็นเครื่อง เชื่อมโยงให้สนิทสนมตายใจไปด้วยกันทั้งนั้น โดยเหตุนี้การสร้างวัดสร้างวา จึงเป็นความจำเป็นสำหรับชาติไทยเราซึ่งถือพระพุทธศาสนาเป็นหลักใจ สร้างบ้านสร้างเรือนที่ไหนก็มีการสร้างวัดสร้างวาที่นั่น เพื่อเป็นที่อบอุ่นตายใจ ปรงจิตปรงใจในเวลาว่างก้าวเข้าสู่วัดมองเห็นพระก็เป็นมงคล มองเห็นสถานที่บำเพ็ญของพระก็เป็นมงคล ย้อนเข้ามาสู่จิตใจของเราก็ชุ่มเย็น เพราะได้เห็นสิ่งที่เป็นมงคลประจักษ์ใจ ด้วยเหตุนี้เองการสร้างวัดสร้างวาจึงมีความจำเป็นทั่วหน้ากันสำหรับประเทศไทยเราซึ่งเป็นแดนแห่งชาวพุทธ <coughs> สถานที่นี่มาก็ถามว่า มีจำนวน สี่ร้อย ห้าร้อย ไร่เราก็พอใจ แต่โลกที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่ร่ำแก่รวย ก็กลายเป็นถือว่าศาสนานี่ขวางบ้านขวางเมือง แย่งชิงเอาที่ของบ้านของเมืองมาเป็นสมบัติของตนขาดผลประโยชน์รายได้จากประชาชน ไปเยอะนี่คือความเห็นที่เห็นแก่ตัว แต่ความเห็นที่เห็นแก่ส่วนรวมเรียกว่าโลกส่วนรวม ย่อมประสานเข้าที่จิตที่ใจใจกับประสานเข้าสู่ธรรมธรรมกับพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกลมกลืนเป็นเดียวกันให้ความร่มเย็นไปได้อย่างทั่วถึง มีวัดมีพระมากเท่าไหร่ วัดกว้างขนาดไหนย่อมแผ่กระจายความสงบร่มเย็นไปแก่ บรรดาประชาชนชาวพุทธเขาได้กว้างขวางขนาดนั้น <coughs> เพราะฉะนั้นวัด จะกว้างจะแคบสำหรับผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วนั้นกว้างกว้างเถิดไม่เป็นไร กว้างวัดก็คือกว้างน้ำใจกว้างอรรถกว้างธรรมกว้างศีล กว้าง คุณธรรมภายในใจของเราซึ่งเป็นจุดรวมอยู่ในวัด ใครมีความเดือดร้อน วุ่นวายกับหน้าที่การงานหรือเรื่องราวอะไร ก็เข้าไปในวัดมองเห็นพระชุ่มเย็นใจ เห็นท่านเดินจงกรมก็ชุ่มใจ มองเห็นเฉยๆก็ชุ่มใจพระนั้นคือธรรม ต้องชุ่มใจนี่แหละผู้ เห็นเป็น ในความเป็นธรรมเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการที่มีวัดวากว้างขวางนั้นจึงไว้สำหรับน้ำใจส่วนรวม ที่จะได้มา <coughs> ปลงมาวางความทุกข์ความลำบากความกังวลทั้งหลายในสถานที่ที่ให้ความสงบแก่ผู้เข้ามา อาศัยเช่นวัดเป็นที่ปลดปลงปล่อยวาง อารมณ์วุ่นวายทั้งหลายเข้าสู่ความสงบทางด้านจิตใจ ใจเมื่อปล่อยอารมณ์ภายนอก จิตน้อมเข้าสู่ธรรมธรรมย่วงย่อมล่วงไหลเข้าสู่ใจ เมื่อล่วงไหลเข้าสู่ใจกลายเป็นใจที่มีความสงบเย็นขึ้นมา ใจมีความสงบสงบเย็นขึ้นมาแล้วก็ขยายตัวเป็นจิตใจที่กว้างขวาง โลกธาตุนี้แคบไปสู้จิตใจที่กว้างขวางด้วยคุณธรรมไม่ได้ เพราะฉะนั้นการสร้างวัดสร้างวาจึงเป็นความจำเป็นสำหรับชาวพุทธเรา การพูดทั้งนี้เราพูดหมายถึงท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มาอยู่ไม่ใช่มองเห็นพระหัวโล้นๆผ้าเหลืองๆฟากทะเล ทางโน้นก็กวักมือนิมนต์มาพักสร้างวัดสร้างวาให้อยู่แล้วปล้นบ้านปล้นเมืองกวนบ้านกวนเมืองอย่างนั้นใช้ไม่ได้ พระที่ปฏิบัติเพื่ออรรถเพื่อธรรมท่านไม่กวนใครแหละ มันมีแต่ความสงบร่มเย็นไปที่ไหนเห็นหน้ากันที่ไหนเย็นไปหมดนะ นี่เรียกว่าพระของศากยบุตร แม้จะมีการขัดกันแย้งก็ได้ก็บ้างในเป็นบางการบางเวลาเป็นตามสถานที่ต่างๆเพราะเป็นคนมีกิเลสด้วยกัน แต่ก็เป็นไปเพื่อหาเหตุผลที่จะระงับดับสิ่งชั่วช้าละโมกซึ่งทำให้ ขัดข้องซึ่งกันและกันให้สงบลงด้วยดี โดยธรรมนั่นท่านเรียกว่าธรรม ดังพระเบญจ พระเมืองโกสัมพีในครั้งพุทธกาลก็มีไว้ พระโกสัมพีมีสองคณะ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ตถาคตอันเดียวกัน คณะหนึ่งเป็นธรรมเป็นเป็นพระธรรมกถึก คณะหนึ่งเป็นวินัยธร ธรรมกถึกนั่นแปลว่าผู้ เทศนาว่าการแนะนำสั่งสอนประชาชนเมื่อสรุปความเทศผู้ย่อๆก็ว่าธรรมกถึกแปลว่านักเทศ นี่นี่เป็นคณะหนึ่งอีกคณะหนึ่งเป็นวินัยธร ผู้ปฏิบัติตนด้วยธรรมด้วยวินัยอย่างเคร่งครัด นี่ผู้นี้เป็นผู้ปฏิบัติเคร่งครัดในหลักธรรมหลักวินัย สงวนรักษาซึ่งธรรมวินัยซึ่งเป็นองค์แทนของศาสดาไว้ที่หัวใจอย่างเทิดทูน ท่านผู้นี้มีความรักสงวนมากแต่เวลาไปเจอกันเข้ากับอีกคณะหนึ่งซึ่งอาจจะหลวมในธรรมวินัยบ้างก็ได้ ถ้าตามธรรมวินัยตามพระวินัยแล้วก็หลวมจึงได้เกิดเรื่องราวขึ้น เช่นเหลือน้ำในกระบอกส้วมอย่างนี้ถ้าพระวินัยท่านห้าม การเหลือน้ำในกระบอกส้วมซึ่งเป็นสาธารณะอย่างนั้นท่านห้ามปรับอาบัติแก่ผู้เหลือน้ำไว้ นอกจากกระบอกส้วมเป็น ของตนเองโดยเฉพาะจะเหลือไว้หรือไม่เหลือไม่สำคัญเพราะเป็นกระบอกส้วมของส่วนตัว แต่ถ้าเป็นส่วนสาธารณะแล้ว เวลาชำระล้างเรียบร้อยแล้วท่านให้ เทน้ำออกให้หมดจากกระบอกนั้น แต่บันดลบันดาลพระธรรมกถึกท่านไปถ่ายส้วมออกมาแล้วเหลือน้ำไว้ในกระบอกนี่ ก็ทำให้พระวินัยข้องใจในพระวินัยข้อให้พระธรรมธรรมธร ข้องใจในวินัยข้อเหลือน้ำไว้ในกระบอก ก็เตือนกันเตือนกัน เตือนกันแล้ว ต่างคนต่างถือทิฏฐิมานะ ก็เลยทะเลาะกันนี่สรุปความลงว่าได้ทะเลาะกัน ทะเลาะกัน แล้วก็ไม่พ้น จากศาสดาผู้ที่จะระงับดับเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านี้ให้สงบลงด้วยดี มีผลที่ตามมาในภายหลังอย่างมากมาย นี่เวลาพระท่านทะเลาะกันพระองค์ มารับสั่ง ประชุมเรื่อง การทะเลาะกันเป็นเหตุผลกลไกมายังไงยังไง แล้วก็ พระองค์เป็นผู้ระงับเองบรรดาประชาชนผู้ถือฝักถือฝ่าย ถือเขาถือเรา เห็นบรรดาพระธรรมกถึกและพระวินัยธรซึ่งเป็นลูกศิษย์ ของศาสดาทั้งสองคณะนี้เข้า เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ท่านพวกเหล่านั้นก็มาชี้หน้าชี้ตาไหนคณะธรรมธร ไหนคณะ ไหนคณะธรรมกถึกไหนคณะวินัยธรมาชี้หน้าด่าทอ ดูถูกเหยียดหยาม พระลูกศิษย์ตถาคตทั้งสองคณะนั้นพระองค์ทรงตัดสินใจออกมานี่ก็ควรเป็นคติแก่พี่น้องทั้งหลายได้เป็นอย่างดี จึงได้นำมาชี้แจงให้ท่านทั้งหลายทราบ เมื่อเขาเข้ามาแล้วก็ชี้หน้าชี้นิ้วชี้ไม้ชี้มือไหนคณะวินัยธรไหนคณะ ธรรมกถึกที่ทะเลาะกันอย่างนั้นอย่างนี้เป็นการดูถูกเหยียดหยาม ไม่เคารพพระเจ้าพระสงฆ์แม้ที่สุดจน องค์ศาสดาก็ลืม เขาก็ลืมตัวไป ไม่ทราบว่าองค์ศาสดาเป็นยังไงเวลานั้น พอชี้โน้นชี้นี่ถามหาตัวผู้ทำผิดเป็นคณะไหนคณะไหนพระองค์รับสั่งภาษาของเราเรียกว่าปราบหรือดุทันทีเลย โดยคำรับสั่งว่าอย่ามายุ่งนั่นฟังสิ อันนี้เป็นลูกของเราตถาคต ย่อมมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้เหมือนลูกของลูกของโลกทั่วๆไปนะ ลูกของท่านทั้งหลายมีกี่คนไม่เห็นมากเหมือนลูกเราตถาคตยังมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ เราตถาคตไม่เห็นไปยุ่งกับลูกท่านทั้งหลายปล่อยให้ระงับดับกันเองระหว่างพ่อแม่กับลูกนั่น นี่เป็นลูกของเราตถาคตท่านทั้งหลายอย่ามายุ่งเราตถาคต จะระงับดับลงด้วยความเป็นธรรมในฐานะของเราตถาคตเป็นพ่อของแห่งลูกของเราเองนั่น ไล่พวกนั้นไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวข้องพระองค์ทรงไล่เหตุผลต้นปลายในความผิดถูกชั่วดีทั้งสองคณะ นั้นยอมรับอย่างราบบรรลุธรรมหลังจากพระองค์ทรงแสดงธรรมจบลงแล้ว ได้บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นจำนวนมากมายนี่ นี่จะเราจะเห็นเราจะเห็นว่าอย่างไงการทะเลาะมีได้ตามธรรมดาของคนมีกิเลส แม้มีหลักมีเกณฑ์อยู่ก็อาจผิดพลาดไปได้ แต่เมื่อเวลาฟังอรรถธรรมของศาสดาองค์เอกแล้วยอมรับกันทั้งสอง พระพุทธเจ้าอย่างราบและทั้งสองฝ่ายได้บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นจำนวนมาก ผลจากนั้นมาเป็นยังไง พระพุทธเจ้า รับสั่งยังไงว่าให้องค์ไหนไปยติ ให้องค์นั้นไปยติให้คณะวินัยธรไปยติ ให้ธรรมกถึกไปยติแล้วถึงจะเข้ากันได้พระองค์ไม่เห็นรับสั่ง เมื่อยอมรับด้วยเหตุด้วยผลแล้วหลักธรรมวินัยคือองค์แทนของศาสดาอันเดียวกันอย่างทุกวันนี้นะแต่ก่อนเป็นศาสดาเป็นศาสดาเลยทีเดียว เมื่อรับสั่งอย่างนั้นแล้วเข้ากันด้วยความสงบทั้งสองคณะนั้นไม่ได้แยกแตกกันไปไหนว่าเป็นนิกายใด และต้องญัตติจากที่ไหนมาถึงจะเข้ากันได้อย่างนี้ไม่มี มีธรรมวินัยเป็นเครื่องกลมกลืนให้เข้าสู่ ความ สามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันลง รอยกันด้วยอรรถด้วยธรรมนี้เพียงเท่านี้ไม่ปรากฏว่าต้องไปญัตติกันที่ไหนที่ไหนจึงจะเข้ากันได้สนิท ความเข้ากันได้สนิทเข้าด้วยธรรมด้วยวินัย ผิดพลาดก็ผิดพลาด จากหลักธรรมหลักวินัยแตกก็แตกกันจากหลักธรรมหลักวินัย เมื่อเข้าสู่หลักธรรมหลักวินัยด้วยข้อปฏิบัติได้ด้วยกันแล้วจำเป็นอะไร จะต้องมายะตงยติกันการยติการอะไรนั้นเป็นชื่อเป็นนามอันหนึ่งต่างหากการที่จะเข้าสู่ความจริงให้เข้ากันได้อย่างสนิท ก็คือหลักธรรมหลักวินัยเป็นเครื่องร้อยกรอง พระสงฆ์ทั้งจะกี่ฝ่ายก็ตามให้เข้ากันได้อย่างสนิท นี่ต่างหากนี่แหละพระพุทธเจ้าท่านจึงไม่นิยม ว่าเป็นนิกายใด จะเป็นธรรมอย่างสมัยทุกวันนี้ว่าธรรมยุตมหานิกายตั้งกันไว้อย่างนั้นเนี่ยเป็นชื่อเป็นนามแม้แต่เป็ดแต่ไก่หมูหมาเขาก็มีชื่อมีนาม ถ้าหมาตัวไหนไม่ดีก็ถูกไม้เรียว ไก่ตัวไหนไม่ดีก็ถูกเอามาต้มมาแกงเหมือนกันคนไม่ดีจับ ยัดใส่คุกใส่ตารางชื่อมันจะชื่อฟากเมฆก็ตามเขาไม่ได้สนใจกับชื่อ เขาสนใจกับคนที่ทำผิดทำถูกนี่ต่างหากผู้ทำถูกควรยกย่องสรรเสริญเขาก็ยกย่องยกย่องสรรเสริญผู้ทำผิดควรตำหนิติชมก็ตำหนิถ้ายังไม่ยอมรับแล้วก็จับยัดเข้าตาราง ชื่อนี้ชื่อสวรรค์ชั้นพรหมนี่ชื่อนี้ชื่อธรรมยุตนี่ชื่อธรรมมหานิกายไม่เห็นมี มีที่ทำผิดทำถูกนี่เป็นของสำคัญ นี่แหละท่านจึงเอาการปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมหลักวินัยเป็นของสำคัญและเป็นเครื่องยืนยัน ว่าเป็นผู้ก้าวเดินตามมรรคตามผลตามสวากขาตธรรมของพระพุทธเจ้าที่สั่งส่งสั่งสอนไว้แล้วเรียบร้อย ถูกต้องดีงามเพื่อมรรคผลนิพพานล้วนๆ ใครปฏิบัติอันนี้ อย่าว่าตั้งแต่พระเราเลยแม้แต่ฆราวาสญาติโยมมีสิทธิเท่าเทียมกันที่จะ ปฏิบัติตนให้ถึงมรรคผลนิพพานได้ ยิ่งพระเราเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยเจตนา อันดีอยู่แล้วยิ่งก้าวเดินได้อย่างสะดวกสบายไม่คำนึงถึง ชาติถึงภูมิโคตรแท้ของกันและกันไม่คำนึงถึงนิกายใดนิกายไกขอยึดหลักธรรมหลักวินัยก้าวเดินด้วยกันแล้วจะเป็นที่สนิทกันตลอดไป นี่คือหลักธรรมหลักวินัยตายหลักตายตัวของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาชี้แจง ให้บรรดาเราทั้งหลายได้ทราบทั่วถึงกันถึงหลักความจริงแห่งศาสนาแท้เป็นอย่างไร นี่แหละศาสนาแท้เป็นอย่างนั้น ไม่ได้แยกน้นแยกนี่โดยหาเหตุผลไม่ได้นะ วันนี้บรรดาพี่น้องทั้งหลายก็มาถวายผ้าบังสุกุลโดยมีท่านเจ้าอาวาสวัดมาบจันทร์ของเรา เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ในการปฏิบัติบำเพ็ญเพื่อประโยชน์ส่วนรวมคือชาติไทยของเรา เวลานี้กำลังอยู่ในภาวะอันคับขันที่ต้อง จำเป็นที่พวกเราทั้งหลายจะได้ทนุถนอมบำรุงรักษาให้ฟื้นฟูขึ้นมา ตามเยี่ยงอย่างของบรรพบุรุษ ปู่ย่าตายายของเราได้พากันดำเนินมาด้วยความราบรื่นดีงาม คราวนี้เมืองไทยของเราค่อนข้างจะล่มจะจมไปในทางชิบหายนั่นแหละ แล้วก็ได้ต่างคนต่างมีความรักชาติทั้งฝ่ายพระ ทั้งฝ่ายฆราวาสในต่างคนต่างช่วยบำรุงรักษากันเสาะแสวงหาในที่ต่างๆมาช่วยหนุนเข้าสู่จิตใจกลางแห่งชาติไทยของเราคือคลังหลวง คลังหลวงนี้เป็นที่บรรจุแห่งลมหายใจของคนไทยทั้งชาติรวมอยู่ในคำว่า คลังหลวงคลังหลวงคลังหลวงนั้นบรรจุด้วยทองคำด้วยดอลลาร์เงินสดของเมืองไทยเต็มอยู่ในนั้นหมดนี่คือลมหายใจแห่งชาติไทยของเรา บรรดาพี่น้องทั้งหลายทั้งพระทั้งฆราวาสจึงต่างท่านต่างอุตสาห์พยายามช่วยกันเต็มเม็ดเต็มหน่วย ตามธรรมดาแล้วพระท่านก็สะแสวงหาอรรถหาธรรมหามรรคหาผล ไม่จำเป็นท่านก็ไม่มาเกี่ยวข้องทางบ้านทางเมืองแต่เมื่อจำเป็นอย่าง พระแต่ละองค์ละองค์นี้มีพ่อมีแม่อยู่ทุกแห่งทุกหนทั่วประเทศไทย เมื่อบ้านเมืองมีความเอ็นเอียงพ่อแม่ของพระก็ทุกองค์ทุกองค์ต้องเอ็นเอียงทั่วประเทศไทย พระต้องเกิดความเดือดร้อนคิดถึงพ่อถึงแม่คิดถึงชาติบ้านเมืองแล้วจึงต้องพากันเสาะแสวงหาทางออกโดยที่หลวงตาบัวก็มีพ่อมีแม่เหมือนกัน ได้อุตส่าห์พยายามมานำพี่น้องทั้งหลายบรรดาพระเจ้าพระสงฆ์ ก็มีพ่อมีแม่เป็นแดนเกิดอยู่ทั่วประเทศไทยต่างคนก็ต้องคิดถึงพ่อถึงแม่ซึ่งเป็นแดนเกิดของตนแล้วต่างองค์ก็ช่วยกันพยายามขวนขวายหามาดังที่ท่านทั้งหลายพร้อมกับพระเจ้าพระสงฆ์มีท่านสมภารเป็นต้นในวันนี้เป็นประธานแห่งการขวนขวายเสาะแสวงสมบัติมาเข้าสู่คลังหลวงซึ่งเป็นหัวใจของชาติไทยเราให้กระเตื้องขึ้นมาเป็นลำดับลำดาหลวงตาในนามของผู้เป็นผู้นำ เพื่อการฟื้นฟูชาติไทยของเราจึงขอขอบคุณกับท่านทั้งหลายทั้งฝ่าย ทางทั้งฝ่ายสงฆ์ทั้งฝ่ายประชาชนทั่วหน้ากันในสถานในเวลานี้ด้วย เพราะสิ่งอย่างนี้เป็นจิตจำเป็นของพระอย่างยิ่งซึ่งมีเมตตาเป็นพื้นฐานอยู่ภายในจิตใจ เมื่อเห็นคนหนึ่งคนใดแม้แต่สัตว์ตกน้ำ จะอยู่เฉยๆไม่ได้คนไปเจอสัตว์ตกน้ำก็ ลื้อก็ขนคนก็ขนก็ขนสัตว์ลากสัตว์ขึ้นมาจากน้ำ คนเห็นคนตกน้ำก็ลากคนขึ้นมา บนบกบนบกเพื่อความปลอดภัยนี่ชาติทั้งชาติตกลงในที่หลุมลึกจะจมกันทั้งประเทศไทย พระสงฆ์เป็นผู้มีความเมตตาสงสารอยู่แล้วจะปล่อยให้ชาติไทยของเราทั้งชาติซึ่งมีพ่อมีแม่แต่ละคนละคนเต็มอยู่ในชาตินี้ด้วยจมลงในทะเลหลวงนี้เป็นไม่สมควรอย่างยิ่งนี่แหละที่พระสงฆ์ท่านได้อุตส่าห์พยายามตะเกียกตะกายลากเข็นชาติของท่านพ่อแม่ของท่านพี่น้องเพื่อนฝูงทั่วประเทศไทยขึ้นจากแดนแห่งความล่มจมถลายเข้ามาขึ้นมาอยู่สถานที่สงบร่มเย็นเป็นสุขโดยลำดับมาซึ่งนับตั้งแต่ วันประกาศช่วยชาติมาจนกระทั่งบัดนี้เป็นเวลาร่วมห้าปีนี้แล้ว ผลที่ได้มาปรากฏว่า เวลานี้ทองคำได้เข้าสู่คลังหลวงเรียบร้อยแล้ว ห้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กิโลครึ่ง และดอลลาร์เข้าสู่คลังหลวงเจ็ดล้านสองแสนกว่า นี่เรียกทั้งสองนี่เรียกว่าเข้าสู่คลังหลวงเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นน้ำใจของพี่น้องทั้งหลายทั้งฝ่ายพระ ทั่วประเทศไทยและ บรรดาประชาชนทั่วแดนไทยเหมือนกันรีบรวมกันด้วยความรักชาติความเสียสละ ความด้วยความสามัคคีกันนำมาเป็นกอบเป็นกำเข้าสู่คลังหลวงจนกระทั่งนับได้เวลานี้ว่าทองคำได้แล้ว ห้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กิโลครึ่งเนี่ยและดอลลาร์ได้แล้ว เจ็ดล้านสองแสนดอล สำหรับเงินบาทนั้นได้นำเข้าซื้อซื้อทองคำและดอลลาร์บ้าง เข้าสู่คลังหลวงเป็นจำนวนเงินเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดล้าน นี้ทั้งทองคำเป็นจำนวนเงินที่ซื้อนั้นเก้าร้อยสามสิบเอ็ดล้านและซื้อดอลลาร์สิบล้านรวมกันเป็นเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดล้าน ได้ ซื้อทองคำและคลังหลวงเข้าสู่เออและทองคำและดอลลาร์เข้าสู่คลังหลวงเรียบร้อยแล้ว นี่จึงขอให้พี่น้องทั้งหลายทราบตามนี้ส่วนเงินสดที่นอกจากนี้นั้นได้ช่วยบ้านเมืองเราทั่วประเทศทุกภาคทีเดียว เรียกว่าทั่วประเทศไทยโดยการสงเคราะห์ คนทุกคนจนคนจนมีสองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือคนจนทั่วๆไปที่จำเป็นอย่างยิ่งซึ่งจะได้รับการสงเคราะห์ แล้วมาติดต่อขอร้องขอช่วยเหลือจากทางวัดหรือจากเราเราพิจารณาหาเหตุหาผลหาต้นหาปลายจนได้หลักได้เกณฑ์ควรจะสงเคราะห์มากน้อย เราก็สงเคราะห์ คนนั้นคนนั้นซึ่งมีทั่วประเทศไทยจำนวนเงินแห่งการสงเคราะห์คนจนนี้ก็ไม่น้อย เป็นล้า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 นนี่ นี่ คนประเภทนี้เป็นประเภท เป็นกันเองเงียบเงียบเป็นส่วนบุคคล เมื่อเวลาเขาติดต่อกับเรา ได้ช่วยเหลือไปแล้ว มากน้อยเพียงไรเราจะไม่ระบุชื่อของเขาว่าเราช่วยคนนั้นเท่านั้นคนนี้เท่านี้เลย ให้แล้วผ่านไปผ่านไปด้วยหลักด้วยเกณฑ์มีเหตุมีผล และเต็มไปด้วยความเมตตาผ่านไปอย่างเงียบๆเพราะเรารักษาเกียรติยศชื่อเสียงคนเราไม่ว่าคนมีคนจนย่อมมีศักดิ์ศรีด้วยกัน ต่างคนต้องรักสงวนศักดิ์ศรีของตน จึงไม่อยากให้ใครมาดูถูกหยาหยามนี้เราไปช่วยคนจนไปช่วยเขาแล้วมาประกาศป้างป้าง ว่าช่วยเขาเท่านั้นเท่านี้ซึ่งเท่ากับไปเหยียบหัวเขาให้จมลงยิ่งกว่าความจนอีกไปไหนๆเราจึงทำไม่ได้ด้วยเหตุนี้จึงต้องปล่อยให้ผ่านไปถ้าบุคคลประเภทนี้แล้วมีจำนวนเท่าไหร่ทั่วประเทศไทย เราจะให้ เรียบร้อยแล้วผ่านไปผ่านไปจะไม่ระบุเลยว่าได้ให้คนนั้นเท่านั้นคนนี้เท่านี้ต่างคนต่างรู้กันเองทั่วประเทศไทยเราก็ถือว่าเราทำความ ดีต่อชาติต่อคนจนทั้งหลายให้เป็นความอบอุ่นทั่วหน้ากันเราจึงได้ดำเนินมาอย่างนี้ นี่แหละเหตุที่ไม่ระบุชื่อการช่วยโลกไม่ใช่เราช่วยแบบช่วยช่วย เหตุผลกลไกอันใดที่มีความยากจนมามาติดต่อกับเราเราให้คนไปติดต่อสืบถามจนถึงต้นต่อทีเดียวในเรื่องใดราวควรยังไงต่อยังไงแล้วจึงมาพิจารณากันแล้วสงเคราะห์ตามเหตุผลนั้นๆทั่วไปทุกๆราย นี่กรุณาบรรดาพี่น้องหลายทราบตามนี้เราจะไม่ให้แบบสุ่มเดา ให้อย่างมีเหตุมีผลมีหลักมีเกณฑ์ให้เพื่อรักษาเกียรติยศของกันและกันอีกด้วยนี่เป็นคนจนประเภทหนึ่ง อีกคนจนประเภทหนึ่งเป็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มียารักษาโรคไม่ แล้วก็ต้องวิ่งมาหาทางวัดทางวัดรับเป็นเจ้าของเป็นเจ้าภาพทันทีเลยประกาศ ไปทางโรงพยาบาลว่าให้รักษาคนไข้รายนี้รายนี้รายนี้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมอทั้งพยาบาลทั้งอยู่ทั้งยาทั้งบริการรักษาต่างๆให้รักษาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่เป็นคนไข้ของวัด เช่นออกมือออกชื่อออกนามว่าวัดป่าบ้านตาด เขาก็รักษาและปฏิบัติตามนั้นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจะควรจ่ายเท่าไหร่ ได้ความกันปั๊บจ่ายปุ๊บจ่ายปุ๊บไม่มีการต่อรองแม้แต่สตางค์เดียวนี่ก็คือการช่วยคนจนจากเงินของพี่น้องทั้งหลายที่บริจาคมานี่แหละเพียงขอให้ทราบทั่วหน้ากันว่าเงินพี่น้องทั้งหลายบริจาคผ่านหลวงตาบัวนี้ขอชี้นิ้วเลยว่าหลวงตาบัวไม่เคยได้หยิบเอาเงินของพี่น้องทั้งหลายมาเป็นจำจากจำนวนมากนั้นมาเป็นของของตนด้วยความไม่บริสุทธิ์มลทินภายในใจนี้แม้บาทหนึ่ง หลวงตาไม่มีเลยเพราะหลวงตาช่วยโลกด้วยความเมตตาสงสารล้วนล้วนพิถีพิถันในการเก็บรักษาเงินเป็นอย่างมาก มิหนำซ้ำยังต้อง เป็นผู้รับ เป็นเจ้าของการฝากเงิน ทั้งทั้งที่ปกติเราจะไม่เคยเกี่ยวข้องกับเงินแต่ไหนแต่ไรมาเลยแต่เมื่อความจำเป็นเกี่ยวกับชาติบ้านเมืองมีอยู่ หากว่าเราไม่ควบคุมรักษาการเงินนี้ที่พี่น้องทั้งหลายบริจาคมาด้วยความรักชาติและด้วยความเสียสละโดยความบริสุทธิ์ใจนี้จะรั่วไหลแตกซึมไปทางใดก็ได้ไม่เป็นที่แน่ใจเพราะฉะนั้นเพื่อรักษาน้ำใจและสมบัติของพี่น้องทั้งหลายที่บริจาคมานี้เราจึงเป็นเจ้าของบัญชี คือฝากธนาคารใดธนาคารใดเป็นนามของเราเป็นผู้ฝากทั้งหมด การเข้าธนาคารนั้นสมบัติเงินทองเข้าเท่าไหร่เข้าได้ใครรับเข้าแทนได้ทั้งนั้นแต่เวลาการจ่ายเราต้องเป็นผู้สั่งจ่ายแต่ผู้เดียวนี่แหละเพื่อรักษาความรั่วไหลแตกซึมจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายทราบเอาไว้ว่าสมบัติทั้งมวลที่คนทั้งประเทศบริจาคผ่านหลวงตาบัวนั้นเป็นความบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันหมดทีเดียวนับแต่ทองคำดอลลาร์เงินสดลงมาไม่มีที่ไหนจะรั่วไหลแตกซึมให้เป็นที่ระแวงแคลงใจในหัวใจของหลวงตาเลย เพราะหลวงตาทำด้วยความบริสุทธิ์สุดตรวจแล้วให้กรุณาทราบตามนี้ <coughs> จะเป็นที่แน่ใจและต่อไปก็ปฏิบัติอย่างนี้เหมือนกันถ้าหลวงตายังเป็นผู้ทำหน้าที่ จับจ่ายในการเงินการทองจากพี่น้องทั้งหลายอยู่แล้วความบริสุทธิ์จะต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เพราะเราเป็นผู้ควบคุมตลอดมาและจะควบคุมตลอดไป จนกระทั่งหมดเรื่องหมดราวหายห่วงทุกอย่างแล้วก็เลิกกันเองใครก็ทราบขอให้พี่น้องทั้งหลายทราบเวลา